เพราะเวลาเขาเห็นพวกเราเรียนสูงมันเหมือนจะรู้ทันเขาแล้วเขาก็ค่อนข้างควบคุมเราไม่ได้ เขาจะไม่ชอบผู้หญิงเรียนสูง เขาอยากให้แต่อยู่บ้านแล้วก็ดูแลเขาก็พอแล้วเขาก็จะเป็นผู้นำเท่านั้นลักษณะแบบนี้ยังมีอยู่ดังนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยส่งเสริมการศึกษากับผู้หญิงที่เรียนสูงสักเท่าไหร่ แต่เขาชอบผู้หญิงรักดีนะมีธรรมะใส่ผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบนั้นทำอาหารอร่อยดูแลเขาแล้วก็เป็น originality ก็คือเป็นธรรมชาติใบหน้าผิวพรรณเขาจะชอบแบบนั้น ดังแนบแนบมีปีกปีกบานๆหน่อยเวลายิ้มปุ๊บเนี่ยมันแนบไปกับเนื้อนะ เนี่ยฝรั่งเนี่ยชอบ เพราะมันดูแล้วแปลกดี เธอเป็น เธอเป็นสัตว์ที่อัศจรรย์มากนะ เห็นแล้วก็ยิ้มได้หัวเราะได้เขาชอบแบบนั้นนะคะเขาชอบแบบนั้นจริงๆนะคะดังนั้นอ่ะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่จ๊ะ อ่าเราจะใช้เวลาอีกประมาณสิบนาทีโอเคไหม จิตวิญญาณของพยาบาล จิตวิญญาณของพยาบาลมีอะไรบ้างคะจิตวิญญาณของพยาบาลมองไม่รู้หรอกนะอันนี้นะคะ หนึ่ง การเป็นพยาบาลจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลด้าน จิตและสังคม คือการดูแลจิตใจอารมณ์ความรู้สึกรวมถึงการให้ความช่วยเหลือทางสังคมเพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวเนี่ยสามารถเผชิญกับความเจ็บปวดในระยะต่างๆได้หรือในช่วงเวลาต่างๆได้ จิตวิญญาณของพยาบาลจะต้องมีความรู้เรื่องการดูแลด้านจิตวิญญาณ หมายถึงการดูแลหรือการค้นหาเป้าหมายหรือการตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพ อาทิเช่นชีวิตของเขาความปรารถนาของเขาความเชื่อของเขาความรักของเขาการให้อภัยรวมถึงศาสนาพิธีกรรม ของเขาด้วยต้องให้ความเคารพนะคะไม่ใช่ว่าเรานับถือพุทธแล้วอีกคนหนึ่งที่เป็นคนป่วยของเราขอนับถือจอมปลวกนี้เราจะไปตำหนิเขาไม่ได้นะเราต้องให้ความเคารพเขาด้วยในความเชื่อของเขา นี่คือจิตวิญญาณของพยาบาล จิตวิญญาณของพยาบาลในการดูแล นะคะแบบประคับประคองนี่หมายถึงอะไรคะ เป็นผู้ที่ดูแลหรือที่มีภาวะความ ความจำกัดการดำรงชีวิต ประคับประคองนะเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของภาวะคุกคามต่อชีวิตของเขาที่คุยไปตั้งแต่เมื่อคืนก่อนว่า เราเป็นทั้งพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและเป็นเพื่อนที่เขาไว้วางใจที่เขาสามารถเปิดเผยความลับได้อย่างเช่นผู้ป่วยเป็น เอช ไอ วี ผู้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงผู้ป่วยเป็นอะไรที่สังคมไม่ให้การยอมรับหรือไม่สามารถเข้ากับสังคมได้ลักษณะเช่นนี้เมื่อ พยาบาลนะคะ รู้อย่างนี้แล้วสิ่งที่เราจะต้องประคับประคองความรู้สึกอารมณ์ของเขาเพื่อให้เขาดำเนินชีวิตไปได้เนี่ยนะคะและให้เขามีคุณภาพชีวิตเนี่ยเราต้องมีแนวทางในการเพิ่มพูนคุณภาพและวิถีในการบำบัดรักษาผู้ป่วยเหล่านั้นด้วย ตลอดจนถึงความเจ็บป่วย ของเขาไม่ว่าจะเกิดทั้งร่างกายและจิตใจ คนเป็นพยาบาลจะรู้ว่าเวลาคนป่วยนอนตะแคงนานๆจะต้องพลิกอย่างไร จะต้องพลิกซ้ายพลิกขวาต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ต้องค่อยๆพลิกอย่างไร นะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ พยาบาลจะต้องให้ความเข้าใจ นี่จึงหมายถึงจิตวิญญาณของพยาบาลถูกต้องไหมคะ อ่า พี่รุ่งกดปิดแล้วก็กดเปิดวิดีโอให้หนูใหม่หน่อยค่ะทั้งสองอันต่อมาการประเมิน ลักษณะการประเมินด้านจิตใจประกอบด้วยอะไรคะ ในฐานะที่เราเป็นพยาบาลเราจะประเมินสภาพอะไรได้บ้าง